ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้นะคะ พี่วิกับน้องโอก็มากินผักกันเน่เห็นช่องอื่นเขาทำกินผักกันเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย แต่ว่าเหมือนเดิมค่ะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำค่ะ
แต่เด็กๆเดี๋ยวนี้กินผักเก่งมากเลย
ใช่ นี
กิน่กันเป็น10อย่างเลย
แต่พี่วิกับน้าโอเนี่ยโตแล้วก็เลยจัดเต็มๆเลย 38 อย่าง
โอ้โห คือโม้ไปแล้วว่า38ก็ต้องไปตามหามาให้ครบ38
38 อย่างอะน้องๆ สุดๆ ส่วนใหญ่จะเป็นผักสดนะคะ แล้วก็จะมีผักลวกบ้างเล็กน้อยเนาะ ของน้าโอจะทานกับน้ำพริกปลาทู ส่วนของพี่วิก็จะง่ายๆหน่อยจะกินกับน้ำสลัดเลย
ครับ เริ่ม
ทานเลยนะคะ
ผัดกันผัดกัน
ผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้วอ่ะน่ากินอ่ะจริงๆเป็นผักที่ชอบที่สุดในการกินสลัดแล้วเวลากินสลัด
ซาโยเต้อะค่ะ แครอทนะคะ
ผักลวกหวานอ่ะ
แครอทกินยากนิดนึง มันจุ่มไม่ค่อยได้
รีบกินอย่างที่3แล้ว น้องก็ของง่ายไปก่อนนะครับเก็บของง่ายไปก่อนอันนี้4ผักบุ้งนะครับ บุ้ง
มันเรียกอะไรคะ มันเป็นเหมือนผักสลัดค่ะ
ผักสลัด
แต่ว่า มันคนละชนิดกันอะไรเงี้ย
ผักสลัดรุ่นใหม่เป็นล็อกเก็ตเขียวอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ อารมณ์ประมาณนั้น
กินอย่างที่5แล้วนะครับ น้องโอมียากๆเลยอันนี้อะไรเอ่ยผักกาดแล้วครับผักกาดเขียว อย่างที่6นะครับผักกาดเขียว38อย่างกิน2คนเนาะเพราะว่ากินคนเดียว38นี่จุกนะครับไม่ใช่อะไร
เยอะไป อิ่มก่อนค่ะ อิ่มก่อนกินหมด
อันนี้6 นะครับ
ของพี่วิอย่างละเต็ดนะคะ อันนี้เจ็ดเป็นสลัดอีกประเภทหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เก็บแล้วครับผักลวกชนิดต่อไปก็คือนี่ครับนี่เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ลูกกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเขียวนะครับบางอย่างก็เคยกินนะแต่ไม่ได้กินแบบบ่อยๆนะครับไม่ได้กินในชีวิตประจำวันบ่อยๆนี่อย่างที่8เนาะ ปลาทู กรอบหวานหมดเลยผักลวกอ่ะ กินง่ายมาก
อันต่อมานะคะอันที่ 9ต้นตะวัน
อัน 9นะครับ ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ
ไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่าเอ่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเขาฮิตกันด้วยอ่ะ
ใช่เป็นผักที่แบบว่าให้คุณค่าทางอาหารสูง
เหมือนแบบมีประโยชน์เยอะ อันนี้กินได้เลยนะคะ กินกับอะไรก็ได้กินกับผักกินกับสเต็กกินได้หมดเลย
บางคนก็เรียกผัก ใช่เป็นเครื่องเคียงยอดฮิตของยุคใหม่เลยนะต้นอ่อนทานตะวันอย่างที่4ของน้องโอนะครับให้ดูเต็มๆก่อน
ถั่วพู
ถั่วพูนะครับ
เอาไปอะไรเขาเรียกนะยำอร่อยมากเลยนะ อย่างที่10ไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
อย่างที่11นะคะถั่วฝักยาว
อันนี้ก็น่าจะมีทุกบ้าน เห็นกันบ่อย
เอาผัดพริกแกงก็อร่อยนะ
ๆของน้าโอเหลืออะไรมั้งเนี่ย กินของยากกินของยากบ้าง
มะเขือ
มะเขือลูกน้อยหนึ่ง
มะเขือเปราะ เขือเปราะ อันที่เท่าไหร่นะโอจำไม่ได้แล้วอะ
12นะครับแล้วเอาไปเรียกคู่
จริงเหรอ13อันนี้
มะเขือขม
หัวไชเท้า ใสๆขาวๆนะคะนี่เอาใส่ในต้มซุปจะอร่อยมาก
ลวกแล้ว
หัวไชเท้ามันจะมีรสขมนิดนึงแต่ว่า
จริงเหรอ
ชิมดู
ต้องกินมันอยู่ในซุปอ่ะ <laughs> ถึงจะไม่รู้สึกอะไร
พอถึงมาซุปมันจะอร่อย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ตำลึงค่ะ
ตำลึง
อ่ะไม่ตำลึง
นี่
ต้มจืดเต้าหู้อร่อยมาก
ตำลึง
ต่อมานะคะที่15เนาะมะเขือเทศนี่อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆนะคะมะเขือเทศราชินี อันนี้ก็ชอบนะ มะเขือเทศราชินีจะอร่อยกว่ามะเขือเทศลูกใหญ่ๆอ่ะ ลูกใหญ่ๆมันจะเปรี้ยวกว่าอันนี้มันจะมีรสหวานกว่าหน่อยนึง
อันต่อมา ไม่รู้ ซาลารี่หรือเปล่าครับภาษาอังกฤษเรียกว่า celery หรือเปล่าต้นหอมหมองฝรั่งต้นหอมญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ
อยู่ในสลัดส่วนใหญ่นะคะ
ขอชิมก่อน กรอบๆอ่ะรสชาติไปทางขึ้นช่ายอะครับไปทางเพื่อนๆของขึ้นช่าย จะกรอบมากกรอบมากครับ
อันต่อมานะคะเป็นลูกเดือย กินแล้วดีนะดีต่อสุขภาพมากๆเลยด้วย แต่รสชาติจะจืดๆนิดนึง ไม่ค่อยมีรสชาติกินน้ำสลัดจะโอเคพอดี อันต่อมาค่ะ
ต่อมาน้องโอนะครับ
ใบบัวบก
แก้ช้ำใน
แก้อกหัก
ปกติเราจะไปทำเป็นน้ำกินเนาะ
เขาบอกว่าใครกินใครอกหักต้องกินใบบัวบก
เอาไว้แก้ช้ำในจริงๆเฉยๆ กินมันสดชื่นมากเลย
อันต่อมา
ฟักทองครับ
ฟักทองอันนี้ชอบมากแม่พี่ชอบมาก
ไอ้ ผักที่เป็นสีอย่างเงี้ยให้ประโยชน์สูง
เบต้าแคโรทีนสูงทำให้ชะลอวัยได้นะคะกินแล้วไม่แก่เร็ว
ใช่แล้ว ผิวพรรณดี
หวานมากฟักทอง ต่อมาก็กินอะไรคะ
นี่อันนี้ต่อมานี้คืออะไรเอ่ย
ถั่วลันเต้า
ถั่วลันเต้าโอ้ กินแล้วหลาย20กว่าอย่างแล้ว กรอบมากเลยกินเล่นก็ได้ นี่ก็เป็น
สีแดงแดง
เรดคอร์สใช่ไหมครับ
แน่ ผักพวกนี้พี่ว่าส่วนใหญ่ที่ชอบรสชาติคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะ
ใช่พวกผักสลัดผักกลุ่มสลัดนะครับรสชาติคล้ายๆกันหมดเลยส่วนโอเลยผักลวกตอนแรกก็คล้ายกันหมดเหมือนกัน อันนี้ข้ามสายพันธุ์กินน้ำพริกกันไหมเนี่ย อันนี้คือ
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้อ่ะ
พาสลีย์ป่ะครับ
ค่ะพาสลีย์
พาสลีย์นะครับพาสลีย์จิ้มน้ำพริกปลาทู
ส่วนใหญ่เขาจะใส่กับอะไรนะ
สปาเกตตี้ป่ะครับ
ใช่ส่วนใหญ่ใส่กับสปาเกตตี้
แล้วก็พวกสลัดอิตาเลียนเนาะ
อันต่อมาสิ่งที่คุ้นเคยกันแน่แตงกวา อันนี้ชอบมาก ชอบแบบกินกับอะไรก็ได้เลยสำหรับพี่วิกนะ แตงกวานี่นะกินกับลูกชิ้นกินกับข้าวคือกินแกล้มอ่ะเพื่อให้เบรกรสชาติของอื่นๆ
จริงๆไปอยู่ในเมนูทุกชาติเลยนะทั้งลูกชิ้นทั้งแบบไส้กรอกอีสาน
ใช่ ข้าวผัดอะไรเงี้ยใช่
อาหารตามสั่งสเต็กอยู่ทุกที่เลย ฝั่งนี้ พี่วิเรียกข้าวโพดน้อย ข้าวโพดอ่อนนะครับ
เริ่มอิ่มแล้วนะคะเนี่ย
หวานกรอบ
กะหล่ำสองสีมีกะหล่ำม่วงกับกะหล่ำเขียวนะคะ มันไม่เหมือนกันยังไงคะสองอย่างนี้เรารู้ไหม
นะผักแต่ละสีให้ประโยชน์ต่างกันนะเขาพยายามให้เรากินผักครบ5สีนะจะมีประโยชน์แต่ละอย่างแต่ละอย่างเดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดอีกที นะครับ
รสชาติมันก็เหมือนกันไหมคะ
คล้ายๆกันครับเหมือนกันเลยครับแต่จะแต่งจานของสีอันนี้ผักกาดขาวครับนี่ก็ผักคู่ครัวทั่วไปนะครับ ผักอร่อยกินสดก็อร่อยนะครับ
อันต่อมาบวบ
กระลาบ
บวบนี่พี่ชอบกินสับใส่ไข่มาก อร่อย
อันต่อมาของน้าโอ เชื่อไหมว่าตอนเด็กน้าโอคิดว่าเป็นอันเดียวกัน คิดว่าแบบเดียวกันจริงๆนะแต่มันคนละสีอะไรเงี้ย
กะหล่ำดอกกับบรอกโคลี
สีนี้คือกระหล่ำดอกใช่ไหมครับสีขาว สีขาวจริง
คือเราไม่เอากะหล่ำปีมาเนาะ
อันนี้ให้น้าโอกินหมดเลยนะ
ได้ค่ะ
กระหล่ำดอกกระหล่ำปีไม่มีหรอ
ใช่ค่ะลืมออกมา
มีสีใสๆนี่หรอ
เพราะนี่ไง ลืม ไม่ได้จับไปข้างกัน
อันนี้กระหล่ำดอกเดี๋ยวต่อด้วยบรอกโคลี
เดี๋ยวของพี่ต่อมาก็จะเป็นคะน้าค่ะคะน้าคะอาคะแม่
แค่ ไม่เบรกไปครบวงศาคณาญาติ
คะน้าผัดใส่หมูกรอบอร่อย
เรื่องฝั่งนี้เกลี้ยงแล้วนะครับคือ
หมดแล้วแหละ
นี่เป็น combo set
ใช่อันนี้แบบจะเป็นผักสี่อย่างรวมกัน ก็คือใบชะพูพริก
ที่หลังทำไมเอากินอะไรไหม
ได้ค่ะ
มีน้ำจิ้มไหมครับ
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบครบเซตนะคะอันนี้จะเป็นหนึ่งคำในแบบผักสี่อย่างเลยเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ามันจะมีใบชะพูเนาะ ถ้าโอกินพริกเม็ดใหญ่ได้ไหมคะ
ครึ่งหนึ่งก็พอมั้ง น้องกินน้ำพริกแล้วไง
อ๋อพี่จะบอกว่าพริกอะความจริงพริกก็มีประโยชน์นะใครบอกว่าพริกไม่มีประโยชน์ไม่ใช่นะพริกอะช่วยเผาผลาญได้ดีมากๆเลยนะคะ
ช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดีมากนะครับ
กินพริกบ้างก็โอเคนะแล้วก็จะมีนี่หอมแดง
หอมแดงนี่แก้หวัดได้ชะงัดเลย
ใช่แล้วก็มีมะนาว นี่ใบชะพลูพริกหอมแดงมะนาว แล้วก็เราจะใส่กุ้งแห้งถั่วแล้วก็มะพร้าวลงไปด้วย
อันนี้เป็นเครื่องปรุงเพื่อความอร่อยอร่อยของเรานะครับเป็นมะพร้าวคั่ว ถั่วคั่วแล้วก็กุ้งแห้งนะครับ
อันนี้เราไม่นับเป็นผักนะคะผักเราจะนับแค่สี่อย่างขั้นต้นเมื่อกี้
น่ากินนะ
น้ำจิ้มนี่เป็นของโปรเซส ผักสี่อย่าง
อ๋อ มันบอกว่าอันนี้ภูมิปัญญาอย่างแท้จริงทำให้กินผักเยอะๆได้รวมกันทีเดียวแล้วก็กินอร่อยอร่อย
คือพี่วิกชอบนะมันเป็นเขาเรียกอะไรสมุนไพรไทยที่ถ้าเอามาแยกกินเฉยๆเราก็ไม่กินหรอกมันไม่อร่อยไง แต่พออย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราทานได้อย่างเงี้ยกินพริกกิน อ๋อความจริงมันมีขิง พี่ไม่ได้เอาขิงลง ลืม ขิง เดี๋ยวพี่วิกกินด้วยนะคะ อีกหนึ่งคำแล้วเดี๋ยวเราจะได้ปิดคลิปกันเนาะ
ฝั่งนี้หมดแล้วครับลูกเดือยกินยังเอ่ย
กินเรียบร้อยแล้วค่ะกินหมดแล้ว จริงๆเนี่ยอร่อยเนี่ยอร่อย ซึ่งก่อนหน้านี้พี่วิกทำคลิปพี่วิกกินเมี่ยงไปแล้วเราใส่ฮอตค่ะเราใส่ทั้งเม็ดเลยอะไรอย่างนี้เราขมน้าโอน้าโอกินพริกแค่ครึ่งเม็ดไม่พี่วิกจะไม่พี่วิกกินทั้งเม็ดเลยอะไรอย่างเงี้ย โห นี่
รู้สึกวันนี้เปลี่ยนคุณค่าร่างกายมีแต่สารอาหารดีๆรู้สึกว่ากินอย่างเงี้ยชีวิตจะดีครับตื่นมาแล้วจะดีเพราะว่าปกติกินโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวกินอย่างเงี้ยโอเคเลยอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ดีกว่าประโยชน์มาก เยี่ยมเลย
กินผักเยอะๆมีประโยชน์จริงๆนะคะ
จริงครับผิวพรรณดีนะสาวๆน้องๆเนี่ย
พี่จะบอกว่าดาราเขากินผักทีเป็นกะละมังกันจริงๆนะพี่วิเคยเปิดดูคลิปพี่ชมพู่อ่ะกินผักแบบกินกะละมังหนึ่งจริงๆเลยนะน้องๆเพราะฉะนั้นใครยังกินไม่เป็นนะค่อยๆฝึก
ใช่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  ใช่มีกะละแมเนี่ยกินผักโอ้โห
กินอย่างพี่วิก็ได้จิ้มกับน้ำสลัดอร่อยจริงๆค่ะช่วยให้กินได้ง่ายขึ้น
ใช่
ใครรู้จักผักตัวไหนชอบกินตัวไหนอะไรบอกได้เลยนะคะ
มีอะไรที่น้องๆกินแล้วเรายังไม่ได้กิน หรืออยากให้พี่กินอะไรถ้าพี่กินมะระอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราจะบังคับให้พี่กินมะระอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องๆต้องการ น้องขอแตงโมง่ายไปทั้งหมดก็คือผัก 38 ชนิดนะครับไม่รู้ครบหรือเปล่าที่เราจัดหามาพี่วิกกินไม่หยุดเลยเดี๋ยวน้าโอพี่วิกขอตัวไปกินผักทั้งหมดนี้ต่อก่อนนะครับวันนี้เราสองคน First Click ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย งำงำงำ